มีบ่มี
โอ้ยนั่งบ่ได้ดอกต้นดิน มันแข็ง
ชมวิวชมวิวโอ้ภาพสวยงาม แท้ๆฝรั่งเอาลูกขี้คอ <laughs> ฝรั่งเอาลูกขี้คอ
แสดงมัน แต่ไม่ใส่สายเดียว
ถ้าสั่งมีคนใส่เลย
ไหน
เกงดำผู้ชาย
ผู้ชายเป็นหยังโอ้ยผู้หญิง
ชมวิวชมวิว โอ้หลัง จักว่าจักหลังจักว่าจัก จักว่าจักมันเป็นสิบสิบ งามแท้ เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วก็มี
ใช่ครับ
ยายเรามาบูชาดอกไม้เด้อเด้อ
ดอกจังได
บูชาดอกไม้ไหว้พระ
มาเที่ยววัดบ้านเด่นบอกใช่ไหม
วัดหยังอะวั
บ้านเด่น
ดบ้านเด่น อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่มื้อนี้มาเที่ยว
เอา
ไปไหว้
เดี๋ยว หนึ่ง
ไปย่างพูน
เดี๋ยว
สองสาม
เอาดอกไม้ยักหม่องเนี่ย
พูนไป
เอาที่มาดอกไม้เลย เอาสีขาวหมดเลยค่ะ เอาลงลงลง
เอาหยังเอา
เอา
อ๋อมันเดี๋ยวก็
ฮะบ่ายก็ค่อยทายเนี่ย โอ้ยนางก็ได้ขออนุญาตบอกคำเด้อ นางก็ได้ก็จะมากัน เป็นจังไดแล้วเนาะนางก็ได้ สิจบข้างบนตรวจไว้
ครับมีภาพกำลังไหว้พระนะครับเด้อ
นิดเที่ยวจริงสิจบ
ไหว้พระ
โอ้ยมัน
ยายเพิ่นไหว้พระ
อัน บ่มึงใกล้แน่
นี่ มื้อนี้ทำบุญเบิดมื้อเลยมื้อนี้
จบสามจบบ่แม่
ถ้าอยากไปเที่ยวกับปู่
<laughs> ทำบุญเบิดมื้อมากับหลานมาเที่ยว
อันนี้ปู่
วัดอำเภอแม่แตงวัดบ้านเด่น
ก็สองเขา
มาสองเทื่อแล้ว
ย้ายหลาน หลานไผ่ไหว้พระพระเขาทางพระนี่งามนะครับ
กาย
โอ้งามคักงามเนี่ย แต่ว่าเนี่ยไม่สัตว์ขึ้นมั้ง ตัวสอง ไม่สัตว์ไม่สัตว์
โอ้ยตาบ่ดี
นะครับ
ตาบ่ดี
เห็นหุงบ่ล่ะ <laughs>
ได้หลายละ
แล้วว่าตาบ่ดี
ในห้องภายใน โบสถ์ด้วยเด้อ ภายในศาลาภายในโบสถ์ โอ้ต้นเสางาม